สวัสดีผู้ทำบัญชีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต e-learning ของบริษัท CPD Training and Consultant ประเทศไทยจำกัดค่ะ หลักสูตรของเราผ่านการอนุมัติจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ และหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรที่ 11 นะคะ เรื่องการบัญชีต้นทุนโรงแรม ภาคทฤษฎีค่ะ และนี่ก็คือบทที่ 6 บัญชีแยกประเภทโรงงานนะคะ ค่ะ และในกิจการขนาดเล็กที่สำนักงานและโรงงานนะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันหรือใกล้กันนะคะ อาจจะรวมถึงการบันทึกบัญชีไว้เพียงชุดเดียวที่สำนักงาน แต่สำหรับกิจการขนาดใหญ่ที่มีรายการเกิดขึ้นมากหรือกิจการที่มีสถานที่ตั้งสำนักงาน และโรงงานอยู่ห่างไกลกัน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับกิจกรรมการผลิต และการดำเนินงานทั่วไปนะคะ รวมอยู่ในสมุดบัญชีชุดเดียวกันอาจจะไม่สะดวกอีกนะคะ ทั้งยังคำนวณต้นทุนสินค้าที่ผลิตได้ล่าช้า ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการควบคุมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงงาน ตลอดจนการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจในปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการผลิต เพื่อขจัดปัญหาดังกล่าว จึงมีการแยกการบันทึกบัญชีออกเป็น 2 ชุดนะคะ คือ สมุดแยกประเภทนะคะ ทั่วไปไว้ที่สำนักงาน เพื่อบันทึกรายการเกี่ยวกับการดำเนินงานทั่วไป และสมุดแยกประเภทโรงงาน ไว้ที่แผนกบัญชีต้นทุนโรงงาน เพื่อบันทึกรายการเกี่ยวกับการผลิต ในบทนี้นะคะจะกล่าวถึงข้อดีของการแยกบัญชีออกเป็น 2 ชุดนะคะ การบันทึกรายการในสมุดแยกประเภททั่วไป และสมุดแยกประเภทโรงงาน ตลอดจนการนำบัญชีทั้งสองชุดนี้นะคะ มาจัดทำงบทดลองรวมนะคะ เมื่อสิ้นงวดบัญชีค่ะ ข้อดีของการแยกบันทึกรายการเกี่ยวกับการผลิตไว้ที่โรงงานนะคะ 1. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการผลิต และการคำนวณต้นทุนสินค้าที่ผลิตเป็นไปด้วยความสะดวกและรวดเร็วค่ะ 2. การแบ่งงานบัญชีสำหรับโรงงานและสำนักงานนะคะทำให้มีการตรวจสอบการบันทึกบัญชีระหว่างกันค่ะ 3. ฝ่ายบริหารนะคะ สามารถนำข้อมูลบัญชี และรายงานผลการปฏิบัติงานที่แผนกบัญชีต้นทุนนะคะ จัดทำขึ้นไปวางแผนนะคะ ควบคุมและตัดสินใจปัญหาทั้งที่เกิดขึ้นเป็นปกติประจำนะคะ และปัญหาพิเศษที่ต้องตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับการบันทึกบัญชีกรณีที่ใช้สมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ การบันทึกบัญชีแยก ออกเป็น 2 ชุดนะคะ หมายความว่าการบันทึกรายการต่างๆนะคะ ต้อง ไม่เกี่ยวข้องหรือ แยกสำนักงานและโรงงานแยกกันโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะระหว่างสำนักงานและโรงงานยังต้องมีรายการที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เช่น สำนักงานโอนสินทรัพย์ให้โรงงาน สำนักงานจ่ายค่าแรงงานให้กับคนงานในโรงงานนะคะ หรือจ่ายค่าใช้จ่ายการผลิตให้นะคะ ดังนั้นจึง มีการเปิดบัญชีตั้งพักขึ้นดังนี้นะคะ สำนักงานนะคะจะตั้งพักรายการที่ ต้องบันทึกในสมุดบัญชีของโรงงาน หรือรายการที่มีความสัมพันธ์กับโรงงานค่ะ ไว้ในบัญชีที่มีชื่อว่าบัญชีแยกประเภทโรงงาน Factory Ledger Account โรงงานนะคะจะตั้งพักรายการที่ต้องบันทึกในสมุดบัญชีของสำนักงานนะคะ หรือรายการที่มีความสัมพันธ์กับสำนักงานนะคะ ไว้ในบัญชีที่มีชื่อว่าบัญชีแยกประเภททั่วไปค่ะ General Ledger Account นะคะ หรือ บัญชีแยกประเภทสำนักงาน General Office Account ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นหน้าตาของสมุดบัญชีแยกประเภทนะคะ ของสำนักงาน ก็จะอยู่ในสมุดแยกประเภททั่วไปนะคะ แยกประเภทโรงงานค่ะ ค่ะ แล้วก็ เป็น ทางด้านของ โรงงานนะคะ ก็จะลงในสมุดแยกประเภทโรงงาน แยกประเภททั่วไปค่ะ บัญชีทั้งสองนะคะ เป็นบัญชีระหว่างกัน Reciprocal Account นะคะ คือเป็นบัญชีที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ทางบัญชีเดียวกัน แต่บันทึกด้านตรงกันข้ามนะคะ หากสำนักงานบัญชีนะคะ รายการเดบิตบัญชี แยกประเภทโรงงานจากรายการเดียวกันนะคะ ทั้งนี้นะคะทางด้านโรงงานนะคะ จะบันทึกเครดิตบัญชีแยกประเภททั่วไป ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากสำนักงานบันทึกรายการเครดิตบัญชีแยกประเภทโรงงาน จากรายการเดียวกันนี้นะคะ ทางด้านโรงงานก็จะบันทึกเดบิตบัญชีแยกประเภททั่วไป ดังนั้นนะคะ ยอดคงเหลือของ2บัญชีนี้จะเท่ากัน แต่จะอยู่ด้านตรงกันข้ามนะคะ และเมื่อใดนะคะที่กิจการนะคะ ปิดบัญชีก็จะนำยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททุกบัญชี ทั้งในสมุดแยกประเภททั่วไปที่สำนักงาน และในสมุดแยกประเภทโรงงานที่โรงงานมาจัดทำงบทดลองรวม โดยตัดบัญชีระหว่างกันออกไปนะคะ การบันทึกบัญชีในสมุดบัญชีทั้ง2ชุดนี้นะคะ จะบันทึกในสมุดขั้นต้น และผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทต่างๆนะคะ ของแต่ละชุด ซึ่งโดยปกตินะคะ ในสมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ จะมีเฉพาะบัญชีที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ และบัญชีแยกประเภททั่วไปเนี้ยนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีระหว่างกันค่ะ ส่วนในสมุดแยกประเภททั่วไปที่สำนักงาน จะมีบัญชีต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ และบัญชีแยกประเภทโรงงาน ซึ่งเป็นบัญชีระหว่างกันค่ะ ค่ะ และการกำหนดขอบเขตการบันทึกบัญชีในสมุดแยกประเภทโรงงานของแผนกบัญชีต้นทุนของโรงงานนะคะ ว่ามีมากเพียงใดนะคะนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ ประการนะคะ เช่นทำเลที่ตั้งของโรงงาน ขนาดของโรงงาน และนโยบายของฝ่ายบริหารของกิจการค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดโรงงานอยู่ในแหล่งวัตถุดิบ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากสำนักงานมาก ๆ นะคะ โรงงานควรจะเป็นผู้ติดต่อซื้อวัตถุดิบ และจ้างแรงงานนะคะที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นนะคะ รวมทั้งจ่ายค่าใช้จ่ายการผลิตบางส่วนเองนะคะ สำนักงานนะคะจึงอาจกำหนดให้โรงงานนะคะ มีเงินทดรองจ่ายอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งในกรณีเช่นนี้นะคะ สมุดบัญชีแยกประเภทโรงงาน ก็จะมีบัญชีเงินสด บัญชีเจ้าหนี้ และบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตต่างๆนะคะ ตามอำนาจหน้าที่โรงงานนะคะ สามารถทำการเองได้ค่ะ ดังนั้นจึงไม่สามารถกำหนดได้แน่นอนนะคะว่าควรจะต้องมีบัญชีอะไรบ้างนะคะ ในสมุดแยกประเภทโรงงาน เพราะนอกจากกรณีที่ยกเป็นตัวอย่างในข้างต้นแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายกรณีนะคะ เช่น กิจการอาจกำหนดให้โรงงานนะคะ บันทึกสินทรัพย์ถาวรของโรงงานเอง หรืออาจกำหนดให้โรงงานส่งสินค้าไปยังสำนักงานทันทีนะคะ เมื่อผลิตเสร็จนะคะ โดยไม่ต้องเก็บไว้ที่โรงงาน บัญชีคุมสินค้าสำเร็จรูป จึงควรอยู่ในสมุดแยกประเภททั่วไปที่สำนักงานนะคะ เป็นต้น ค่ะ และเนี่ยก็เป็นตัวอย่างการบันทึกบัญชีกรณีที่ใช้สมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ การใช้สมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ เป็นการแยกบัญชีออกเป็น2ชุดนะคะ คือสมุดแยกประเภททั่วไปไว้ที่สำนักงาน และสมุดแยกประเภทโรงงานไว้ที่โรงงานค่ะ ถ้าหากเดิมนะคะ กิจการบันทึกบัญชีรวมเป็นชุดเดียวกันไว้ที่สำนักงานนะคะ แต่ต้องการเปลี่ยนมาใช้สมุดแยกประเภทโรงงานในขั้นแรกนะคะ จะต้องกำหนดวันที่เริ่มต้นการใช้สมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ ซึ่งควรจะเป็นวันต้นงวดนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ จะบันทึกโอนบัญชีสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ ได้แก่บัญชีคุมวัตถุดิบ คุมงานระหว่างทำ และคุมสินค้าสำเร็จรูปออกจากสมุดแยกประเภททั่วไปที่สำนักงานนะคะ และบันทึกรับโอนบัญชีดังกล่าวนะคะ ในสมุดแยกประเภทโรงงานค่ะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นการแยกบัญชีออกเป็น2ชุดดังนี้นะคะสำหรับชุด ทางด้านของสำนักงานนะคะ ก็จะลงสมุดแยกประเภททั่วไปนะคะ ก็จะลงบัญชีเดบิต แยกประเภทโรงงานค่ะ เครดิตคุมวัตถุดิบ เครดิตคุมงานระหว่างทำ เครดิตคุมสินค้าสำเร็จรูป ส่วนฝั่งทางด้านโรงงานนะคะ ก็จะลงสมุดแยกประเภทโรงงานนะคะ ก็จะเดบิตคุมวัตถุดิบ เดบิตคุมงานระหว่างทำ เดบิตคุมสินค้าสำเร็จรูป แล้วก็เครดิตแยกประเภททั่วไปค่ะ ข้อสังเกตประการสำคัญก็คือ รายการโอนและรับโอนสินทรัพย์ระหว่างสำนักงานและโรงงานนะคะ จะกระทำก็ต่อเมื่อเดิมกิจการใช้วิธีการบัญชีทั้งหมดนะคะ รวมไว้ที่สำนักงาน และต้องการเปลี่ยนมาใช้สมุดแยกประเภทโรงงานเท่านั้นนะคะ หากเป็นกรณีที่กิจการเพิ่งเริ่มดำเนินงานนะคะ และใช้สมุดแยกประเภทโรงงานตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ก็ไม่ต้องบันทึกรายการโอนและรับโอนสินทรัพย์นั้นนะคะ ระหว่างกัน เพราะสมุดบัญชีได้แยกออกเป็น2ชุดอยู่แล้วค่ะ